สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเก็บอะโวคาโดให้อยู่ได้นานกันค่ะ วิธีที่ 1 นะคะนำอะโวคาโดมาล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แช่แข็งอะโวคาโดทั้งลูกในตู้เย็นค่ะ หลังจากนั้นก็เอาออกมาจากตู้เย็น แล้วนำแรปมาคลุมอะโวคาโดทั้งลูกค่ะ จากนั้นให้นำอะโวคาโดมาใส่ในถุงซิปล็อก และนำไปใส่ในช่องเก็บความเย็นค่ะ วิธีที่ 2 นำอะโวคาโดมาหั่นครึ่ง แล้วบีบน้ำมะนาวลงไป เพื่อป้องกันไม่ให้อะโวคาโดดำค่ะ แรปด้วยพลาสติกแรปแล้วใส่ในถุงซิปล็อก หลังจากนั้นก็เอาใส่ในช่องเก็บความเย็นค่ะ วิธีที่ 3 ก็คือ หั่นอะโวคาโดเป็นชิ้นๆ บีบน้ำมะนาวลงไป นำเข้าช่องฟรีซประมาณ 1 ชั่วโมง เอาออกจากช่องแช่แข็ง แล้วใส่ในถุงซิปล็อก หลังจากนั้นก็นำมาใส่ในช่องแช่แข็งอีกทีค่ะ ทุกครั้งที่ใส่ในถุงซิปล็อกให้บีบอากาศออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อลดการเกิดเชื้อราและแบคทีเรีย แล้วถุงซิปล็อกที่แม่เลือกก็คือซันซิปถุงซิปแอนตี้ไวรัส เพราะยับยั้งการเติบโตของเชื้อไวรัสได้มากกว่า 99% มีซิปล็อก 2 ชั้น มั่นใจว่าปิดสนิทค่ะ ช่วยให้เก็บอาหารได้นานเลย หากใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ